ชมนะครับสนุกสนานไปนะครับหนึ่งนะครับผม
ตอนนี้ก็ทำพิธีนะคะเดินรอบนะคะ
คันแล้วเนาะนะครับวันนี้ก็นะครับถือว่านะครับมามอบความสุขให้กับนะครับเรานะครับ
เพื่อที่จะเคารพนะคะ เจ้า พ่อวังทะลุนะเดินสามรอบนะคะ
อีกหนึ่งวันเนาะนะครับก็งวดหน้านะ วันที่สิบหกนะครับหรือว่าวันที่หนึ่งเนาะนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับนะครับผมนะครับน้องเชฟมาในนาแดงนะครับเนี่ยแนะนำนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผมพี่ดาวนะครับพี่หมูดาวนะครับขอบคุณนะครับนะครับแม่
อันนี้นะคะก็เดินรอบนะคะศาลเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ
เอฟ ซี นะครับน้องช้างนะครับทุกเชือกนะครับทุกช่องเลยนะครับขอบคุณที่นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับณวังทะลุแห่งนี้เนาะนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
เราบวงสรวงนะคะ อันนี้ก็เดินเพื่อเคารพนะคะ สามรอบนะคะสามรอบเลยนะคะแล้วก็ค่อยอ่า
นะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องช้างนะครับที่เช็คชื่อได้นะครับผมก็นะครับ นะครับมากกว่าแปดสิบเชือกเนาะนะครับที่เรานะครับแจ้งความประสงค์นะครับไว้ก็ประมาณนะครับเจ็ดสิบเชือกแต่น้องช้างนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับแปดสิบเชือกนะครับก็ขอบคุณนะครับพ่อควานนะครับแม่ควานนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับทุกเชือกเลยนะครับที่นะครับถือว่านะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้ความร่วมมือเนาะนะครับฝากขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับฝากขอบพระคุณนะครับซุ้มเขียวนะครับ
นาโนน้องดาวนะคะ น้องเมย์นะคะ ลุงบุญนะคะ
เอ ซี น้องบัวบานนะครับนะครับ อีกครั้งเนาะนะครับขอบคุณนะครับบ้านสามสาวดาวซิ่งนะครับผมที่นะครับอยู่จุดๆนี้นะครับมาสามปีนะครับผมก็ทำให้นะครับ พี่น้องชาวช้างตกงานนะครับมีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณทุกช่องเลยนะครับอาจจะเอ่ยชื่อช่องไม่หมดนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเดินวนนะครับรอบนะครับศาลปูตานะครับ
นี่นะคะเดินรอบหลาย เอ่อ เพื่อ เอ่อ
นะครับได้กี่รอบแล้วครับแม่ควานเอ๋
อันนี้สองรอบแล้วนะคะ
อีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบนะครับผม
และอีกหนึ่งรอบนะคะ ร้อนมากนะคะวันนี้
ก็นะครับขอนะครับเวลานะครับทางรถแห่นะครับสักครู่หนึ่งเนาะนะครับผม วันนี้นะครับไม่ทราบว่าช่วงบ่ายนะครับทางรถแห่ของเราจะมีงานต่ออีกหรือเปล่า นะครับก็ถ้าสนุกสนานนะครับมีความสุขเนาะนะครับอาจจะนะครับอยู่ด้วยกันนะครับต่ออีกนะครับ
อันนี้ก็เหลืออีกรอบเดียวนะคะ
ก็นะครับให้เกียรติสถานที่นะครับให้เกียรติผู้จัดงานด้วยนะครับ
สามรอบนะคะ
ก็นะครับเต็มที่ได้เลยนะครับไม่แน่นะครับถ้าสนุกสนานนะครับแบบนะครับ
อันนี้ก็ครบสามรอบแล้วนะคะ
มีความสุขทุกท่านนะครับอาจจะต่อเวลานะครับให้อีกเนาะนะครับผมขอขอความร่วมมือนะครับจากนะครับ
อันนี้พอเดินนะคะเคารพสักการะบูชาเจ้าพ่อวังทะลุเสร็จ
น้องๆนะครับเยาวชนนะครับ ที่น่ารักนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ก็จะกระจัดกระจายนะคะอยู่ตามนะคะ
หมูดาวครับพี่หมูดาว
ตามบริเวณนะคะ
เตรียมเตรียมมาหลายบอ
ลานตรงนี้นะคะเจ้าพ่อวังทะลุนะคะก็จะอยู่กันรอบเลยนะคะ
เขามารับแบ่งยี่สิบเด้อเอาแต่แบ่งร้อยเด้อรถนี่
แล้วน้องช้างก็เยอะมากนะคะก็ทยอยกันอยู่นะคะหลายๆที่เลยนะคะ
น้องดาวมงคลนะครับผมผู้ติดตามนะครับก็
ก็
สองแสน นะครับผมก็นะครับถ้ายังไม่ถึงก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับผม
ตอนนี้ก็กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วสร้อยเพชรของเราจะอยู่ฟากนู้นนะคะ
นะครับน้องบัวบานนะครับแอลซิ่งไทยแลนด์นะครับหนึ่งล้านนะครับ
สร้อยเพชรอยู่ฟากนู้นเลยนะคะ
นะครับผู้ติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับหลายๆช่องเนาะอ่านะครับน้องช้างทุกเชือกนะครับเชิญนะครับบริเวณนะครับลานบุฟเฟ่นะครับก็ข้ามแม่น้ำเลยนะครับเรานะครับวางอาหารอยู่บนนะครับฟุตบาท
นี่น้องบัวบานนะคะ
อ่านะครับขอเพลงนะครับสรรเสริญนะครับ
โน่นนะคะก็ไปกินบุฟเฟ่กันแล้วนะคะตอนนี้
ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม
อ่าอยู่กระจัดกระจายกันทั่วนะคะ เอาไปกินเลยนะคะตอนนี้
พี่น้องชาวช้างครับผมเชิญนะครับฝั่งนู้นเนาะนะครับไปกินบุฟเฟ่ได้นะครับมาแล้วนะครับคุณพ่ออยากให้ทุกเชือกได้กินนะครับอ่ะนะครับ
อ่านะคะสร้อยเพชรของเราจะอยู่มุมโน้นนะคะ
ทางทีมงานครับขอเพลงสรรเสริญด้วยครับผมอาหารของเราจะหมดนะครับคุณพ่อก็นะครับจะได้นะครับมอบซองนะครับให้กับน้องช้างทุกเชือกเลยนะครับย้ำทุกเชือกเลยนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องชาวช้างเชือกไหนนะครับ
ตอนนี้ก็ทานบุฟเฟ่แล้วนะคะ
ที่เพิ่งเดินทางมาถึง
สร้อยเพชรอยู่ทางนี้นะคะ
นะครับอาจจะไม่ได้ลงชื่อก่อนหน้านี้รบกวนนะครับแจ้งนะครับผมนะครับน้องครีมนะครับหรือว่านะครับพี่ควานจอยแม่ควานเอทีมงานบ้านสามสาวด้วยนะครับเราจะได้นะครับเช็คชื่อนะครับท่านจะได้นะครับไม่ตกหล่นนะครับเวลารับซองอ่ะน้องช้างนะครับเชิญได้เลยครับผมก็เดี๋ยวมุมฝั่งนี้นะ
สร้อยเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ ฮะ
อีกสักพักหนึ่งก็นะครับจะจุดประทัดนะครับ
เออเออ
หนึ่งหมื่นนัดนะครับผม
โอเคโอเค จิโกปังซาลาบุญเตมอง
นะครับก็เชิญได้เลยนะครับริมตลิ่งนะครับผมบนฟุตบาทนะครับก็มีอาหารช้างนะครับให้
ค่ะตอนนี้ก็ทานบุฟเฟ่กันอยู่นะโอ้โหน้องช้างหลายเลย
นะครับผม
หลายเชือกเลยนะเป็นสิบเลยนะคะ
พี่น้องนะครับให้น้องช้างได้ทานนะครับ
เป็นเจ็ดสิบแปดสิบเชือกนะคะ
ก็นะครับอาจจะไม่อิ่มมากนะครับแต่ก็นะครับ
ตอนนี้ก็ทานบุฟเฟ่กันแล้วนะคะ
ถือว่านะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเนาะนะครับผม
เราก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เอออันนี้จะเป็นเอ่อ บรรยากาศนะคะ น้องช้างทานบุฟเฟ่นะคะ สร้อยเพชรก็จะอยู่กับใกล้น้องบ่อทองนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเชือกเลยนะคะน้องอายน้องมุกนะคะ
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนะครับ ทิศที่ซ้ายนะครับผมที่นะครับกำลังอยู่นะครับถือว่านะครับเป็นองค์นะครับเจ้าปู่เจ้าย่า
นี่นะคะ โอ้อยู่กันหลายรอบเลยนะคะ
ให้โชค
หลายรอบพื้นที่บริเวณนะตรงนี้นะคะ
รวมนี้
นี่นะคะ สาวท้องของเรานะคะ อันนี้ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ก่อน
ตามอัธยาศัยเนาะสำหรับพี่น้องชาวช้างเนาะ
ตอนนี้นะคะนี่นะคะ
น้องช้างพานะครับช้างตัวใหญ่นะครับ
อยู่กันรอบเลยนะคะ
เจอหน้ากันเนาะนะครับผมก็
เราไปถ่ายทางโน้นนะคะ โอ้สร้อยเพชรนะคะ เปรี้ยวกราวนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ
ค่ะค่ะอาจารย์ ท่วมอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ลดค่ะ
นี่นะคะ บรรยากาศบุฟเฟ่ต์นะคะ <laughs> นะคะ ยาวเหยียดยาวนู่นเลยนะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ โทรศัพท์เจ้าบ่ฮอนติไม่ถ่าย
บัวข่อยถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปคือกันแหละมันฮอนเนาะ
ข่อยถ่ายคลิปก่อน
นี่นะคะน้องช้างทานบุฟเฟ่กันนะคะริมแม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำชีโอ้ยอุ้มบุญน่ารักแท้เนาะ พิธีจุดประทัดนะคะ น้องช้างก็ตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมีลุ้นบ้างนะคะ ก็ไม่วิ่งนะแต่ว่าก็กระวนกระวายนะคะ โอ้เก่งมากๆเลยนะคะ เอ๊นะคะ โอ้ถือว่า โอ้ดีมากเลยนะคะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ดิ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ประทัดโอ้โหแบบดังมากนะ <laughs> ก็ <laughs> เก่งมากเลยนะแต่ละเชือกนะ โอ้ยยายทองคูณนะ ยายทองคูณวิ่งเข้าป่า ยายทองคูณตะเลิดนู่นนะคะ
แม่ตัวใดคืออย่างนี่
ไหนอันนี้นาโนนาโนหายละบอ
นี่ อันนี้นาโนค่ะเราเหลืองๆเนี่ย
นาโน ฮะ
เราเหลืองๆเนี่ยตัวเหลืองๆอุ้มบุญเนาะ
อ่าอุ้มบุญ จ้า
อันนี้นาโนค่ะคุณแม่
นาโนอุ้มบุญตอนนี้จะเป็นซุ้มเขียว
ค่ะอันนี้ซุ้มเขียวนะคะ
นะนะ อันนี้จะเป็นซุ้มเขียวมาเลยนะคะ <laughs>
ครับปอมแปม
ตอนนี้สร้อยเพชรจะไปรับคะแนนแล้วนะคะกับคุณพ่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
นะครับแล้วก็นะครับ อันนี้นะครับน้องปอมแปมนะครับผมต่อไปนะครับผม นะครับน้องลักกี้นะครับสร้อยเพชรนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับน้องลักกี้สร้อยเพชรนะครับผมขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับพี่น้องชาวช้างครับผมนะครับจะได้เสร็จนะครับจะได้ไม่ทิ้งช่วงงานเนาะนะครับผมลักกี้ติดล้อนะครับสร้อยเพชรนะครับผม
เดี๋ยวรอลักกี้ด้วยนะคะ นี่นะสร้อยเพชร
ขยับมาได้เลยนะครับพี่น้องนะครับขยับมาได้เลยนะครับเชือกไหนที่ไม่ไหวจริงๆนะครับส่งตัวแทนมาก็ได้นะครับเชือกไหนที่ไม่ไหวจริงๆเนาะนะครับส่งตัวแทนมาได้นะครับแต่ว่านะครับก็นะครับแจ้งด้วยเนาะนะครับผมลักกี้นะครับสร้อยเพชรนะครับแล้วก็ นะครับชุดนี้เหลือน้องลักกี้กับน้องสร้อยเพชรนะครับผมเชือกต่อไปนะครับพังบานเย็นนะครับปุ๊กกี้แม่สร้อยนะครับน้องอายนะครับคุณยายนวลจันทร์นะครับคุณยายน้ำมนต์นะครับเชิญได้เลยนะครับอันนี้ลักกี้ครับติดล้อครับผม <laughs> แยงล้อไม่ได้นะครับผม
สร้อยเพชรนะคะสร้อยเพชรของเราได้รับจากคุณพ่อนะคะ
<laughs> ไม่ถอดอรอรถแห่วะไง อ่ะนะครับน้องนะครับน้องสร้อยเพชรนะครับผม อ่ะนะครับก็นะครับแต่ละเชือกก็น่านะครับผม
นี่นะคะไปแล้วนะคะสร้อยเพชรของเรานะคะ
พังบานเย็นนะครับพังบานเย็นนะครับผม
ไปรับแล้วนะคะคนท้องขอให้เราโชคดีนะคะวันนี้ได้ลอตเตอรี่กับคุณพ่อด้วยนะคะ
อ่ะนะครับปุ๊กกี้นะครับแม่สร้อยนะครับ
ปังปังปุริเย่เลยนะคะวันนี้
น้องอายยายนวลนะครับคุณยายน้ำ
ขอให้โชคดีนะคะ